สวัสดีครับพี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับที่ผมจะต้องใช้มือมาช่วยในการโฟกัสสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เขายังผลเล็กอะครับ พอผลเล็กปุ๊บเนี่ย กล้องเราก็เนาะคุณภาพน้อยไปนิดนึงแหละ ก็เลยอาจจะมองแบบไม่ค่อยชัด ผมก็เลย ทำแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะเนี่ยฮะเขาจะหลุดโฟกัสง่ายมากเลย เพราะว่ายังดอกเล็กนะฮะผมต้องหลอกโฟกัสเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะนี่ฮะเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ พี่น้องนี่คือผลคีเป นี่คือผลคีเปครับ ติดผลแล้วแน่นอนนะฮะแบบนี้นะครับ โอ้โหนี่ โอ้อันนี้ดอกฮะดอก ชุดนี้จะเป็นดอกตัวผู้หมดเลย นะฮะนี่คือดอกตัวผู้หมดเลย นะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบว่า กระจุกที่มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะฮะ ค่อยๆไปกัน นะครับวันนี้วันที่31 ธันวาคมโอ้โหเป็นไงฮะ ส่งท้ายปีเก่ากันด้วยภาพคีเปแบบนี้เลย นี่ฮะนี่เป็นกระจุกเลยเห็นไหมครับ เราจะเห็นกระจุกแล้วก็จะมีดอกตัวผู้ตัวเมียอยู่ในกระจุกเดียวกัน นะครับพอเขาผสมติดแล้วนะฮะพอผสมติดแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านดูว่าเขาจะมีลักษณะแบบไหนนะฮะการผสมติดแล้วนะครับอ่ะค่อยๆแหวกขึ้นไปนะฮะ แหวกแบบนี้เลยเอาแหวกกันเข้าไปเลยนะฮะนี่ครับนี่ฮะไปอีกหนึ่งกระจุกใหญ่ เห็นไหมครับทุกท่านครับ เห็นไหมฮะ ผมพยายามนะฮะตอนนี้เพราะว่า สภาพแสงมันค่อนข้างน้อยอะครับ จะเห็น ที่ กลีบดอกร่วงหมดแล้วแล้วก็มีจุดดำๆแต้มๆอันนั้นคือดอกตัวเมียที่ติดผลแล้วนะครับ เป็นดอกตัวเมียที่ติดผลแล้วนะฮะถ่ายยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมมุดเข้ามาใต้ต้นของเขานะฮะเห็นไหมครับโอ้โหดกมากและที่สำคัญนะ ใครที่ยังไม่รู้ก็จงรู้ไว้เถิดว่าคีเป กลิ่นหอมมากครับดอกคีเปนะฮะ กลิ่นหอมมากเลยแล้วดอกสวยนะฮะดอกสีเหลืองทั้งตัวผู้ตัวเมียนะฮะ แต่เขาจะผสมกันเองนะฮะพอเขาผสมกันเสร็จแล้วนะฮะได้ดอกนี้แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้เลยแล้วกันนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่คือดอกนี้ครับ ดอกนี้นะครับที่ผสมติดแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะนี่คือดอกผสมติดแล้วนะฮะหลังจากผ่านไปอีก2สัปดาห์ นะฮะ2สัปดาห์มาดูภาพนี้ครับนี่ครับ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยว ต้องโฟกัสช่วยนะฮะ นี่ครับ ใต้ต้นค่อนข้างแสงน้อยนะฮะ นี่ครับนี่เขาจะติดผลแล้ว ในหนึ่งช่อเห็นไหมฮะเป็น10ผลเลย เป็น10ผลเลยนะ ไม่ใช่ว่ามีแบบอุ๊ยน้อยเดียวไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ ดูให้ชัดเลยครับนี่ฮะ กระจุกนี้มีทั้งหมด3ช่อ โอ้โห ถ้าติดหมด30ลูก โอ้ย จะอยู่กันยังไงเนี่ย นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นต้นเดียวกันนะเนี่ยผมมุดอยู่เนี่ยเป็นต้นเดียวกัน ยังมีอีกหนึ่งกิ่งมา ไล่กันดูนะฮะเราต้องค่อยๆไปแบบนี้นะฮะไล่ดูไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็ยังเห็นดอกอยู่เห็นไหม นี่ครับมาติดอยู่ที่ปลายอีก ส่วนปลาย นี่ฮะอันนี้ก็ติดครับติด นี่ตัวผู้ตัวเมียนะฮะตัวผู้เห็นไหมฮะเวลาเขาทิ้งไปแล้วเนี่ยเขาก็จะร่วงแบบนี้แต่ตัวเมียที่ติดแล้วนี่ครับคือดอกนี้ ดอกนี้ติดครับ นะฮะ นี่อ่ะ โอ้โหนี่กล้องเรามุดไปแบบนี้เลย นะครับเพื่อให้ท่านได้เห็นชัดๆชัดหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ต้องขอโทษนะครับต้องขอโทษจริงๆเพราะว่า เนี่ยฮะมุดเข้ามาใต้ต้นนะฮะ อ่ะเอาให้เห็นภาพรวมก่อนนะครับว่าคีเปต้นเนี้ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ติดกัน โอ้โหหลายมากหลายช่อมากนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะที่สำคัญครับ ต้นนี้อยู่ในกระถางครับ นี่ ต้นอยู่ในกระถางจริงๆเห็นไหมครับ โอ้โหใครจะไปเชื่อครับว่าวันนี้นะครับคีเปอายุ 6-7 ปี นะครับปลูกอยู่ในกระถาง แต่ตอนนี้ติดลูกแล้วเห็นไหมฮะนี่ฮะค่อยๆเข้าไป นะฮะ ชัดได้เท่าที่กล้องอำนวยนะฮะแต่ผมจะพยายามช่วยนะฮะโดยเอามือผมเนี่ยมาช่วยในการโฟกัสนะครับนี่ฮะ มืออาจจะสั่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ขาดแอลกอฮอล์นะฮะแต่เป็น <laughs> ลักษณะของการถือกล้องด้วยมือเดียวแล้วไม่ได้มีไม้กันสั่นเหมือนเขานะฮะ เราทำกันแบบบ้านๆนะครับเกษตรกรเรานะฮะเกษตรดิจิทัลเกษตรวัยใสนะครับรักเกษตรนี่ฮะสำหรับกลุ่มนี้แหละครับที่ทำเรื่องราวให้ท่านได้ชมว่าโอ้โหอลังการงานสร้างของคีเปเนี่ยมันมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ศึกษากันจริงๆนะครับ วันนี้คุ้มค่ามากนะฮะส่งท้ายปีเก่าด้วยเรื่องราวของผลคีเปแบบนี้นะครับนี่ฮะเดี๋ยวปิดกันด้วยภาพตรงนี้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ